ด้วยอะไรเงี้ย เฮ้ย มาวะวันนี้ เราซ้อมโดยไม่ได้ตั้งใจ ตากูไอ้สัตว์
เดี๋ยวเสียงดังแน่เลยว่างั้น คิวไม่ได้เลย
ไม่มีไมค์แล้ววันนี้ นะ โดนแต่ไม่อยากจะดึงต่อเลย เชี่ยแบตเหลือสิบเจ็ดว่ะ นี่ครับมาแก้ปีกให้ปอน ให้ทุกคนดูหนึ่ง คนนี้ถ้าเป็นคนที่ชอบบีบสะบักมากนี่ดีละกดศอกลง เอาแค่นี้ โผล่เข้ามา ใช่จากนิ้วก้อยใช่ สวย พอเราแทรปเด่นมากๆมันทำให้แรดเราอะเวลาดึงอะมันจะขึ้นไปข้างบนแทน มันจะไม่ลงมานี่ แกล้งเหนื่อย แกล้งเหนื่อยวะเนี่ย นี่คนนี้ สุดยอด มี เอฟ ซี ติดตามเยอะอยู่ครับ พัฒนาไวทุกส่วนถ้าขาเล่นก็ขาก็โตอ่ะ เออ เปิดอกนิดนึงก้มหน้าเล่นนะ มองอกตัวเองที่กำลังยืดอยู่ ขยาย ปึ๊บกดเข้ามา ดึงศอกมาอีก กดนิ้วก้อยมาใช่ดึงนิ้วก้อยมานะ เห็นไหม สะบักจะไม่ได้บีบมากขนาดนั้น เพราะว่าแรดตัวสปายแล้วก็ ยืนกับขาอยู่แล้ว
นิ้วก้อยป่ะ
เฮ้ย
ก้อยบิด
ก้อย โอเคแล้วก็ มาโปรโมทกันนะครับ เร็วๆนี้เราจะมีเวิร์กช็อป เคยบอกยังวะ น่าจะยัง ยังเป็นเวิร์กช็อปหลัง ของทีม SizeM กัน เดี๋ยวน่าจะอีกประมาณสองเดือนนะ ก็ฝากไว้ด้วย เฮ้ยหลัง ปอนแม่งไม่เอาอะไรแล้ว นี่ครับแอดมิน SizeM ครับ ผู้ก่อตั้ง
ตั้ง
ก็ในเวิร์กช็อปก็จะมีแบบว่าเป็นเนื้อหา มีเนื้อหานิดนึงก่อนที่เราจะลงปฏิบัติ อาจจะมีแบบ ใส่ซอสอดแทรกเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ ยังไม่ spoil มากดีกว่า เดี๋ยวมันไม่มีอะไร เออ ก็ฝากติดตามกันด้วย ดีครับเจมส์ ฝรั่งฝรั่ง พาใครมา ครับ ตั้งใจมาก
โอ้โห
ไป
เฮ้
เฮ้ยให้กูอยู่ข้างกล้องดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องใช้ไฟสิ แขนมันติดอ่ะ
ติดปีก
ติดปีก
เหี้ยใหญ่สัส
เอาขึ้นหน่อยอันนี้
เหี้ยจะหมดตับอะครับเนี่ย
แขนไม่งอให้แล้ว
สว่างกดไม่ลงแล้ว
เอาเลย
หมด
กดกดแรงๆ เฮ้ย
Y'all's way.
ด้วย
Ah!
เออ let's go
<laughs> Okay, I almost got it. <laughs> If I wanted to, I just don't want to like make you guys feel bad.
ไหน
Cause that's lightweight, baby. That's lightweight. That's light. It's so light.
เออ
It's just
ยอด
คิดพี่
ถ้าเป็นแชมป์เดี๋ยวเอามาเพิ่มให้ตัวหนึ่ง เสื้อรุ่นพิเศษ
มึงเอามาเลยสองตัวเพราะกูจะได้แชมป์อีกสองรายการ
เนี่ยเป็นเสื้อเนี่ย มีแรงบันดาลใจจากพี่ป๊อปเลยนะเนี่ยเสื้อเนี่ย
จริงปะ
เออ
เฮีย
เป็นผู้หญิงที่ double bicep ที่ใหญ่กว่า
กล้ามใหญ่เกิน ไป อกบนก็เต็มครับอกเต็มทุกส่วน ใส่เสื้อปิดกล้ามไว้อยู่ตอนนี้ off season
เฮ้ย
เฮ้ยตอนนี้เขา in season แล้วเอาวะ ใจคอนี่ใจเย็นครับใจเย็นโอ้โห
โอ้โหแบบเต็มสัตว์อะ
เกินไปเกินไปใจเย็นพี่ใจเย็น
โอ้โหดีเลย
โอ้เย็ดแม่ ครับ
มีแต่อกล่างอะ
เล็กกว่าพวกผมอะ เดี๋ยวเรามาเฟกหลังกันหลังเล่นเสร็จคือผมซ้อมไม่จบนะมันเหลือแขนเพราะว่ามี train ต่อ เรา train ก่อนก็ให้สองคนนี้ เล่นกันต่อนะครับไปเอาเลย เช็คสภาพเตรียมแข่ง อีกสามเดือนกว่าของพับ ของปอนสิ้นปี เฮ้ยเช็คสภาพสิวปะเนี่ย อะไรกล้องดีไม่เห็นสิวหรอก กูยืนข้างสุดแดกเลยไอ้เหี้ยหลังท็อปแม่งเป็นเหี้ยอะไรวะน่ะ หลังโหดเกินไป โอ้ยกูไม่มีที่ยืนแล้วแหละไม่เป็นไรหรอก อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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  อ่ะ One, two โอเค จบคลิปด้วยการเบรกกล้ามนะทุกคน เดี๋ยวรอก่อนรอ ซี พี เค ผมลงเจอกันเฮียในกล้องแม่งกล้ามแม่งโหดเกินเก่งอกอ่ะ <laughs> ไปแล้วครับ